สวัสดีครับท่านคุณหมอครับ เพื่อความมั่นใจกับประชาชนชาวบ้านรากหญ้าที่อยู่ที่ปลูกสมุนไพรนะครับ ท่านคิดว่าในอนาคตของสมุนไพรไทยเราเนี่ยแต่ละชนิดนี้ ทิศทางจะไปยังไงครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน และประชาชนทุกประเทศนะครับขอบคุณท่านนายก สมาคมวันนี้นะครับที่ให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับผมในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ซึ่งคลุกคลีกับเรื่องของสุขภาพสมุนไพรยาไทยมากับร่วมสามสิบปี และก็เป็นผู้ผลักดันหลายๆเรื่องอยู่ข้างหลังนะครับวันนี้ขอนำเรียนเกษตรกรพี่น้องชาวไทยทุกๆคน นะครับ วันนี้นะครับผมถือว่า สมุนไพรไทย ยาไทยอาหารไทย เราสามารถที่จะก้าวกระโดด เติบโตได้ ในอนาคตอย่างแน่นอน วันนี้ในโครงการโครงการผมเนี่ยนะครับผมลงเองสำหรับของตัวผมเองเนี่ยผมพร้อมที่จะสนับสนุน พี่น้องเกษตรกร นะครับที่ เปลี่ยนความคิดใหม่ นะครับคำว่าเปลี่ยนความคิดใหม่คืออะไรครับ เกษตรกรอ่ะเป็นต้นน้ำอยู่แล้ว เป็นผู้ผลิตเป็นผู้ปลูกต้องบอกว่าเป็นผู้ปลูกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อท่านเป็นผู้ปลูกเนี่ยท่านจะต้องคิดคำนึงถึง สุขภาพสุขภาวะอนามัยของประชาชนของประเทศด้วย สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่านะครับความเข้าใจผิดของเกษตรกรที่ผ่านมาคืออะไรครับเรา ไปใช้สารเคมี พอใช้สารเคมีปั๊บมีผลต่อเรื่องของสุขภาพของประชาชนโดยตรง นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะผลร้ายกับสุขภาพมาก วันนี้ถ้าเกษตรกรทุกคน เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด ไปเป็นพลังบวก ไปเป็นทิศทางที่ดีนะครับในการที่จะเฮ้ยวันนี้เราไม่ใช้เคมีแล้วนะเราไปใช้อินทรีย์ นะครับเพื่อรักษาสมดุลของหน้าดิน ส่งต่อเรื่องของรักษาสุขภาพของประชาชน คือเราต้องรับผิดชอบนะครับในฐานะที่เราเป็นต้นน้ำเราเป็นผู้ปลูกสมุนไพร อาหารไทยพืชผักต่างๆเนี่ยนะครับเราตรงนี้เราต้องยึดหลัก ตรงนี้ให้มั่น อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมีคนบอกเอ้ยมาแล้วให้คุณปลูกเยอะแยะมากมายเฮ้ยใช้เคมีปลูกเลยอย่างเงี้ยมันได้ผลเร็วอย่าทำครับมันผิดจริยธรรมคุณธรรม และทำให้คุณ เกษตรกรเนี่ย ไม่ได้รับการยอมรับด้วย สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ และสร้างความมั่นใจว่าวันนี้ประเทศไทยจะเป็นคิดว่าอนาคตหน้าจะเป็นฮับของโลก ในเรื่องของยาไทยอาหารไทย นะครับที่ผมกล้าพูดเลยตอนนี้สังเกตนะครับว่าสถานการณ์โควิดนะครับ ยาที่รักษาโควิดหายคืออะไร ก็คือยายาไทย นะครับยาแพทย์แผนไทย ท่านลองใช้พิจารณาดูนะครับไม่ต้องเชื่อผม สิ่งที่ตอนนี้ พวกเรากระทบกันได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ย พวกเรารอดจากอะไร พวกเราอยู่ได้เพราะอะไร ก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปศึกษาประวัติศาสตร์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้าส่งถึงรัชกาลที่เก้า นะครับตำรา หมอหลวงตำรา แพทย์ไทยแพทยศาสตร์สงเคราะห์เนี่ยนะครับซึ่งบรรจุไว้เนี่ยมาเป็นหลายร้อยปีแล้ว วันนี้ยาไทยอาหารไทยเนี่ยนะครับมันต้องลุกขึ้นมาเป็นระดับโลก เพราะฉะนั้นขอให้กำลังใจขอฝากกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ ผมและนายกสมาคมนะครับ ขอนำเรียนนะครับว่าเราพร้อมจะยืนเคียงข้างประชาชน นะครับเราจะไม่ทิ้งใครแม้แต่คนเดียว เราจะพร้อมต่อสู้ด้วยกัน ยืนบนความถูกต้องครับวันนี้เกษตรกรผมอยากเห็นเกษตรกรมีเงินล้านอยู่ในกระเป๋า นะครับปีหนึ่งถ้ามีคุณมีเงินล้านผมทุกผมหวังว่าเกษตรกรทุกคนผ่านความยากจนแน่นอนครับขอฝากตรงนี้ไว้นะครับ